สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ครับ มาแล้วนะฮะ สำหรับนะครับ ชุดที่2นะ ไอ้ชุดที่3นะครับ ที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ พหูรมารนะครับ วันนี้นะ เรามาแกะกันเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับเช้านี้นะครับ ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดินทางกลับนะครับ พรุ่งนี้เดินทางกลับนะครับ แต่จะส่งทุกวันนะครับ จะส่งทุกวันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เหมือนเดิมนะครับนะ ไม่มีพลาดนะครับนะ ใครชอบถูกใจนะครับพี่ๆนะ รายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแกะเหมือนเดิมครับ 15 รายการนะครับ 15 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันองค์แรกเลยฮะ โอ้ ดูดิว่ามีรายการอะไรเด็ดๆหลุดกันมาบ้างครับนะ เมื่อวานนะ เมื่อวานก่อนนะครับ มีรายการนำฤกษ์นะครับ โอ้โห อย่างคุ้มนะพี่ รายการเซอร์ไพรส์นำฤกษ์อย่างคุ้มพี่นะ รอบที่แล้วนะ รายการที่เปิดขึ้นมาพี่ รายการที่ 1 ครับ เลขโค้ดเบอร์นะ 3859 โอ้โห 3859 พี่ชาย รายการที่ 1 ฮะ นี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับ รายการที่ 2 ครับ มาลุยกันต่อฮะ รายการที่ 2 เรามาลุยกันต่อนะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ รายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 เปิดขึ้นมาเป็นเลขโค้ดเบอร์ 9122 ครับ 9122 ครับพี่ นี่ฮะ รายการนี้นะพี่นะ นี่ฮะ 9122 ครับ โอ้โห นะฮะ สวยๆเลยนะครับ 9122 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ องค์ละ 450 บาทเหมือนเดิมครับ จับคู่ 800 นะครับ จับคู่ 800 ครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อนะครับ สำหรับรายการที่ 3 ฮะ นะฮะ รายการที่ 3 นะครับ ขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โห ไม่มีเซอร์ไพรส์ครับพี่ ยังไม่มีเซอร์ไพรส์ครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข 7 เอ้ย 9172 ครับ 9173 นะพี่นะ 9173 ฮะ นี่ฮะ รายการที่ 3 นะครับ โอ้โห สวยจริงฮะ รายการที่ 3 ฮะ ต่อมาครับพี่ชายมาลุยกันต่อนะครับ สำหรับรายการถัดไปเป็นรายการที่ 4 ฮะ รายการที่ 4 นะครับ เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โห ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับ รายการที่ 4 เลขโค้ดเบอร์ 2662 ครับ 2662 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ สวยงามพี่นะครับ รายการที่ 4 นะครับ ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปเป็นรายการที่ 5 ครับ รายการที่ 5 ครับ โอ้โห รายการที่ 5 เลขโค้ดนัมเบอร์นะครับ หมายเลข 9146 นะครับ 9146 นะครับพี่ชายนะฮะ รายการที่ 5 นะครับ นี่ฮะ สวยงาม ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปเป็นรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 ขออนุญาตเปิดครับ โอ้โห รายการที่ 6 เลขค้นเบอร์ 9167 นะครับ 9167 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ นี่ฮะ สวยงามจริงฮะ นี่ฮะ รายการที่ 6 นะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 เปิดขึ้นมาครับพี่ชายเลข code number นะครับ หมายเลข 9120 ฮะ 9120 ฮะนี่ฮะ สวยงามครับพี่นะครับ รายการที่ 7 นะครับ 9120 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 นะครับ เลข code number หมายเลข 9159 ครับ 9159 ครับ รายการที่ 8 นะครับ 9159 ฮะ นี่ฮะรายการที่ 8 นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยเนี่ย รายการที่ 8 นะครับ ต่อมาครับรายการที่ 9 ครับ รายการที่ 9 โอ้โห คมกริบฮะ รายการที่ 9 เปิดมาเป็นเลข code number 9160 นะครับ รายการที่ 9 เปิดมาเป็น 9160 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ นี่ฮะ สวยงามครับ 9160 นะครับ รายการที่ 9 ต่อมาครับพี่ชายมาเปิดกันต่อนะครับสำหรับรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 นะครับ โอ้โห คมกริบนะฮะ รายการที่ 10 เลข code number 4677 นะครับ รายการที่ 10 เลข code number 4677 ฮะ รายการที่ 10 นะครับ สวยงามเหมือนเดิมฮะ รายการที่ 10 นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ 11 นะครับ รายการที่ 11 เปิดออกมาเลข code number หมายเลข 9117 ครับ 9117 ครับ รายการนี้นะครับ 9117 นะครับ รายการที่ 11 นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 12 นะครับ นะรายการที่ 12 นะครับ รายการที่ 12 เลข code number หมายเลข 9118 ครับ 9118 ครับ รายการที่ 12 ฮะ นี่ 9118 นะครับ รายการที่ 12 นะครับ ต่อมาครับ รายการที่ 13 นะครับ รายการที่ 13 เลข code number หมายเลข 9101 ฮะ 9101 ฮะ รายการที่ 13 ฮะ 9101 นะครับ ต่อมาครับ รายการที่ 14 ฮะ รายการที่ 14 เลข code number 9174 ฮะ รายการที่ 14 9174 ฮะ นี่ฮะ สวยๆ เลย ต่อมาครับพี่ชาย รายการถัดไปครับ รายการที่ 15 รายการที่ 15 ครับ เปิดออกมาเลข code number 7109 ครับ 7109 ครับ รายการที่ 15 นี่ครับ สวยงามฮะ นี่ฮะ วันนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับ เช้าวันนี้ฮะ 15 รายการนะครับ ถูกใจองค์ไหนครับพี่นะ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยพี่ชายนะฮะ สององค์ 800 นะครับ องค์เดียว 450 บาทนะครับพี่นะ ชุดสุดท้ายครับ ไม่มีมาแล้วพี่นะ เพราะราคาขยับขึ้นเรื่อยๆ ครับเนาะ น้องเอาไม่ไหวแล้วพี่นะ ใครรีบ ใครถูกใจรีบจับจองได้เลยนะครับ ใครรอเงินเดือนออกแจ้งได้พี่นะครับ เดี๋ยวผมล็อกไว้ให้นะครับ ขอให้ถูกใจนะพี่นะ ชอบถูกใจเลขไหนครับนะ ทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะฮะ พี่ๆ ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ครับ